อ่ะนี่ไอ้เจนแกขายนะเว้ยฉันไม่ขาย
นี่แมนงานลูกค้าก็เหมือนกับงานเราคิดอย่างนี้สิเว้ย เล่นหนีไปเที่ยวแล้วไม่ยอมขายงานเนี้ยมันถูกเหรอวะ
เฮ้ยฉันไม่สน
สวัสดีค่ะ
นี่ไอ้เจน แกต้องรู้ด้วยนะเว้ยงานของลูกค้าเนี่ยเหมือนงานของเราใช่ไหมแกต้องเอาใจใส่เพราะฉะนั้นแกจะทิ้งการขายงานเนี่ยไปเที่ยวไม่ได้ เอาคุณคริสติน่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ยอืมนี่ไอ้เจนไปเอาน้ำมาต้อนรับคุณคริสเขาสิ
เออครับได้ครับอ่าโอ้โหฮะฮะ
ไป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  เออเชิญครับเชิญครับเชิญครับคุณคริสเออเชิญนั่งตรงนี้เลยครับอ่า
ขอบคุณค่ะ
เออพอดีผมเตรียมงานไว้ให้คุณคริสเรียบร้อยแล้วครับ
คุณแม่นี่น่ารักจังเลยนะคะดูคล่องตัวดีนะคะเหมือนพวกชอบเอาตัวรอดเลยค่ะ เออแล้วนี่คุณเหมียวไปไหนคะปกติถ้าคริสมานะคะคริสจะเห็นคุณเหมียวเนี่ยเป็นคนแรกเลยนะคะ
อ๋อเหมียวเหรอครับเหมียวก็ออกไปกับแฟนเขาข้างนอกครับเขาชอบเอาเวลางานเนี่ยไปเที่ยวกับแฟนเขาครับสู้ผมไม่ได้หรอกครับผมเนี่ยทำแต่งานครับ
อ๋อเหรอคะ เอาอีกแล้วนะคะคุณแม่เนี่ยชอบพูดจาเหยียบหัวเพื่อนร่วมงานอยู่เรื่อยเลยนะคะ เหมียวมาพอดีเลย นี่นี่เหมียวรู้เปล่าเรานะกำลังนั่งฟังคุณแม่เนี่ยพูดจาเหยียบหัวเหมียวอยู่พอดีเลย
แกอยากตายใช่ไหมแมน
เออนี่เหมียวอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะนี่ซื้อน้ำหอมมาฝากละ
อุ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะเหมียวเกรงใจอ่ะ
หรอ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
น้ำมาแล้วครับนี่ครับคุณคริสครับ
ขอบคุณค่ะ
ดื่มครับ เออเหมียวใบเสนอราคามาให้คุณคริสดูดิ
อุ้ยตายแล้วอุ้ยลืมไปเลยอะเจนเออคือคืออย่างนี้ค่ะเหมียวลืมไว้ในรถพี่ฮาดงั้นเดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวเหมียวมาเดี๋ยว
เออยังไงตามสบายนะครับเดี๋ยวรอเหมียวนิดนึงเออผมอยู่ตรงนี้นะฮะมีอะไรเรียกใช้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
โอ้ยนี่ไหนชัดเจน
อะไร
นี่มันออฟฟิศหรือสลัมทำไมถึงได้ร้อนขนาดเนี้ย
โอ้ยอยากเย็นก็กลับไปนอนบ้านสิคุณ
อ๋อ
อ๋อ ก็ปล่อยเขาเซ็นไปก่อนแล้วกัน นะ แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะติดต่อกลับไป
เออสวัสดีครับผมชื่อฮาดครับแล้วไม่ทราบว่าคุณก็คือ
ไปอีกทีแล้วกัน สวัสดีค่ะ ฮาร์ด ฮาร์ดนี่ ฮาร์ดจำนีน่าได้ไหม
Oh my God!
ครับ ก็
เจนเจน
แค่นี้ก่อนนะฮะครับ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 
เจน
อะไรเหมียว
แย่แล้วเหมียวหาพี่ฮาดไม่เจออ่ะ
ฮะ อ้าว
เอาอย่างนี้ดีกว่านะเจนถ้างั้นเจนลงไปหาพี่ฮาดให้น้องเหมียวหน่อยนะนะ
อืม
thank you จ้ะ เออ เออ คุณคุณคริสติน่าเป็นอะไรเหรอคะดูทำท่ายืนงงเหมือนไก่ตาแตก เออคุณคริสติน่าคะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็คงมานะคะ